สวัสดีค่ะ น้องๆสายฝอสวทุกคนเติมสวนะคะ
Gør det.
สวสูงวัยค่ะ น้องๆสายฝอเก วันนี้ ตะตอนยอนตะตอนยอน เราจะมาทำแอบอองออนะคะ ตะตอนยอน มาดูเครื่องปรุงเจ้า มีสมองหมูนะเจ้า อุ้ยคุณลุงเขาเห็น เดนะ เรียกว่าเด เดคือคำเรียก เคารพของพ่อ เรียกพ่อว่าเด เออคนจีนไทยล้ำเรียกว่าเด เดเห็นอองออุ้ยของโปรดของโปรด คนฝรั่งเศสเขามาทำกินไม่ได้ทำเป็นอองอแอบอองอเหมือนเรานะคะ ผัดเนยเนยทอดเนยค่ะ ทอดเนยก็จะแบ่งให้ลุงสักครึ่งหนึ่ง ทอดเนย กินกับเอ่อมัน มันเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอด ตอนยอน เรามาดูเครื่องปรุงนะคะ วันนี้ขอพักเรื่องหลอนๆ ยิ่งฝรั่งแก่ก็ยิ่งมีเรื่องหลอนๆ เขานึกว่าฝรั่งแก่นี่เศรษฐีแล้วเฮ้ย ลุงถึงบอกฮาละก่ายบ่เฮ้ย ฮาฮาฮาตลอดเลย เครื่องปรุงนะคะ มีหมูบดค่ะ ย้อน ผักชีต้นหอม มันสมอง ผักแพรผักแพร ผักแคขาดบ่ได้เลยเจ้า ข่า ตะไคร้ของพวกนี้มีหมดนะคะ ร้านเอเชียที่ในตัวเมือง พรุ่งนี้พี่พัดคิดว่าก็จะไปซื้อของนิดหน่อยค่ะ มีหมดลูกชิ้นอะไรมีหมด เสียอย่างหนึ่งว่าเวลาพี่พัดขับรถไปมันหาที่จอดรถยากค่ะ พรุ่งนี้มันก็มีตลาดนัดอะไรด้วยใกล้ๆร้านเอเชีย มีหมดนะคะ ร้านเวียดนาม ทุเรียนอะไรก็มีหมดค่ะ นี่เครื่องปรุง แล้วก็จากนั้นก็จะมี เราใส่ น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ นี่ร้านห้างข้างบ้านก็มีค่ะ ไม่ต้องไป ถึงในตัวเมือง คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ถ้ามีขมิ้นก็ใส่ขมิ้นนะคะ แล้วก็เติมรสตามใจชอบ ใส่ผงรสดีนิดนึง ใส่ผงนัวนิดนึง และนี่ของเดย์ค่ะ เห็นไหมคะ อ่านลานไปเจกอย <laughs> เดย์กินกับเอ่อ มันฝรั่งค่ะ คนที่นี่นะคะ ฝรั่งเขาไม่ยืมเงินค่ะ เขาไม่ยืมเงินกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาไม่ยืมเงินกัน เขาไม่ขอกัน ที่นี่เขาจะบรรลุนิติภาวะ สิบแปด ปีค่ะ เด็กอายุ สิบแปด ปี สิบแปด ปีขึ้นไปสามารถทำอะไรได้หมด บรรลุนิติภาวะทำงานได้หาเงินเองได้ ไม่มีการขอกันนะคะ ขอให้ใครอุปถัมภ์ไม่มีค่ะ ขอรับ ขอเป็นพ่อบุญธรรม ไม่มีค่ะ พ่อบุญธรรมบ้านเราก็ไม่มีแล้วสมัยนี้มีแต่ผัวบุญธรรม ผัวบุญธรรมจะเอาไหม เอาอยู่ เพื่อเงิน งู งูทำได้ทุกอย่าง <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อองออที่นี่จะขายอองออหมู ประมาณ หนึ่งอองออนี่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เราก็จะใช้เตา เตาอบนะคะ กำลังอบค่ะ เปิดไฟแรง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา ใบตองไม่มี เราใช้อลูมิเนียมนะคะ หอมเชียว ที่นี่เขาไม่ยืมเงินกัน ถึงว่าเมียฝรั่งบางคนนี่ เขาพอใจที่จะอยู่เมืองนอกนะคะ เงียบสงบบ้านไผบ้านมัน เฮ้ย เฮ้ย พอยืม ยืมไม่ได้ มีโมโหโทโส พี่พัดก็เคยค่ะ มาก่อกวน ก่อกวนในคลิปค่ะ พี่พัดก็รู้เลยนะคะว่าใคร เงียบนะคะ น้องๆไม่ต้องโต้ตอบเลยถ้าเจอแบบนี้ ไม่ให้ยืมเงินก็โกรธ รองด้วยผักสลัดนะคะ จะได้ไม่ติดแผ่นฟอยล์ค่ะ พี่พัดก็ทำสองแอบ เอาจริงพี่พัดชอบอยู่ที่นี่มาก ชอบอยู่ฝรั่งเศสมาก เหตุผลก็ว่าเงียบสงบ ไม่มีเปรตมาขอส่วนบุญ <laughs> เขาขอเรียกว่าเปรตนะคะ โห ยิ่ง ยิ่งแก่ ยิ่ง ยิ่งสามีแก่ก็ยิ่งมีเรื่องหลอนๆ ถ้าลุงไม่อยู่แล้วพี่พัดก็จะอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วค่ะ เงียบสงบ ปรัชญาชีวิตต่างกัน
Ouais, mais c'est sous format de zip.
ต่างกันมากค่ะ
Oui, c'est sous format zip, euh, camarade.
มีบ้านอยู่ มีเห็ดกิน มีข้าวกิน ก็เท่านั้นเลยค่ะชีวิตจะเอาอะไรมาก
Donc, la personne qui, qui
จะหวังอะไรมากกับ เอ่อ ของฟุ่มเฟือยวัตถุนู่น เอ่อ อันนั่นนี่ ไอโฟน ไอโฟน โอ้ย ชีวิตมันก็เท่านั้นเลยค่ะ อะไรที่เป็นความสุขทำไปนะคะ ชีวิตคนเรามันสั้นนัก แต่อย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อน โอเคนะคะ คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ